สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ สบายดีพี่น้องชาวลาวจุมเรียบสัวพี่น้องชาวขแมร์ มิงกะลาบาพี่น้องชาวเมียนมาขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับ ขอแสดงความอาลัยให้กับผู้สูญเสีย จากเหตุกราดยิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นเหตุสะเทือนขวัญของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ขอส่งกำลังใจให้กับผู้เป็นบุพการีของเด็กๆผู้จากไปและบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไป เหตุเกิดวันที่ 6 ตุลา 2565 ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับพบกันวันที่ 8 ตุลาคม 2565 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 13 ค่ำเดือน 11 ปีขาน วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้น จากแดนกิมจินะครับประเทศเกาหลีใต้นะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของซุปตาต่างค่ายนะครับที่มีข่าวปิ๊งปังกันนะครับมาดูกันว่าคู่นี้จะจิ้นจริงหรือจิ้นปลอมนะครับจัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณเจนนี่แบล็คพิงค์กับคุณ วี บีทีเอส นะครับ คู่จิ้นขวัญใจวัยโจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันนะครับมาดูประวัติความเป็นมากันคร่าวๆทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณ วี บีทีเอส หรือมีชื่อจริงว่าคิมแทยองนะครับเกิดเมื่อที่ 30 ธันวาคม 2538 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับมีความสามารถหลายด้านนะครับนอกจากร้องเพลงยังสามารถแต่งเพลงเองได้ด้วยนะครับรวมทั้งเป็นดาราแล้วก็นักแสดงด้วยนะครับสังกัดค่าย Big Hit ในของประเทศเกาหลีใต้ในนามบอยแบนด์ BTS นะครับ เกิดมาในครอบครัวที่มีน้อง3คนนะครับมีพี่ชาย1และน้องสาวอีก1นะครับชื่นชอบ ร้องเพลงตั้งแต่เด็กนะครับโปรดปรานการเล่นแซกโซโฟนมากนะครับ เป็นหนึ่งเดียวในการออดิชั่นนะครับโดยผ่านรอบคัดเลือกจากค่าย Big Hit ที่เกิดขึ้นที่เมืองแดกูในปีพ.ศ.นั้นนะครับ <coughs> ค่าย Big Hit นั้นปลุกปั้นจนเป็นหนึ่งในศิลปินบอยแบนด์ในนาม BTS เมื่อ 2556 นะครับ คุณเจนนี่แบ็คพิงค์หรือเจนนี่คิมนะครับเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2539 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของครอบครัวนะครับค่อนข้างมีฐานะนะครับเข้าออดิชั่นกับค่าย YG Entertainment เมื่อ 2553 นะครับผ่านการคัดเลือกนะครับผลงานแจ้งเกิดนะครับจากฝีมือของตนเองด้วยนะครับโดยทางค่าย YG นั้นได้นำเสนอต่อสาธารณชนนะครับความฝันในวัยเด็กอยากเป็นนักบัลเล่ต์นะครับแต่ว่า กลายเป็นนักร้อง นักร้องในชีวิตจริงนะครับ นอกจากร้องเพลงแรปเปอร์นะครับฝีมือการแสดงต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปนะครับในนามแบล็คพิงค์อันโด่งดังนะครับ มาดูพื้นดวงชะตากันนะครับคุณ บี BTS เกิดเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2538 นะครับตรงกับวันเสาร์ขึ้น 10 ค่ำเดือนยี่ปีกุนนะครับ อายุปัจจุบันคือ 26 ปี 9 เดือนกับ 9 วันอายุย่าง 27 นะครับ ลักษณะวันเกิดนั้นเป็นคนวันเสาร์จะเป็นคนแบกรับภาระสูงรับผิดชอบเรื่องใหญ่เป็นคนมีความมานะอดทนอดกลั้นหนักเอาเบาสู้รักสงบสันโดษแล้วก็เป็นนักสู้ชีวิต แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับบุคลิกน่าเชื่อถือนะครับ เดือนเกิดมีดาวจันทร์กุมเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็เป็นคนจิตใจดีนะครับอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสารรักศิลปะแต่งตัวดูดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็เกี่ยวข้องกับงานศิลป์ไม่ชอบทำอะไรที่จำเจนะครับเกิดมานั้นชีวิตต้องสู้ครับอริ อัตตะไปกระทบอรินะครับแล้วก็ตนุไปกระทบพยายะ ทำงานเก่งนะครับเพราะอัตตะไปกระทบกัมมะแล้วก็กระดุมพระไปกระทบทาสาโดดเด่นเรื่องงานมากด้วยกัมมะมีหมาอุดนะครับและดาวพฤหัสมี14จักรพรรดิภายภาคหน้าจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับวงการบันเทิงอะไรบางอย่างนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตนเองนะครับและเด่นกว่าดวงตระกูลนะครับด้วยทาสีมี11ราชาโชค ความรักคู่ครองนั้นความรักดาวศุกร์ค่อนข้างดีนะครับไปไหนใครๆก็รักและเป็นสีในดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษา มั่นคงครอบครัวพันธุนั้นจุดนี้ดีเสียพอๆกันนะครับข้อดีคือพันธุเป็นอยู่ฐาน14จักรพรรดินะครับข้อเสียคือพันธุไปกระทบมรณะและไปกระทบทาสาในอังควิชานะครับ มั่นคงของความเป็นคู่นะครับลาภะจุดที่เป็นลาภะนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นดาวบาปเคราะห์ พันธุไปกระทบหินะต้องแก้ไขเรื่องครอบครัว คู่ครองปัตตนินั้นในดวงชะตานะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับในดวงนั้นบอกว่าจะได้คู่มีตำหนิถึงจะดีนะครับมีเป็นคู่มีทรัพย์เพราะปัตตนิไปกระทบโภคสมบัติอาจจะมีคู่มากกันหนึ่งเพราะปัตตนิไปกระทบลาภะนะครับ มาดูคุณเจนนี่แบล็คพิงค์นะครับเกิดวันที่ 16 มกราคม 2539 ตรงกับวันอังคารแรม 12 ค่ำเดือนยี่ปีกุนนะครับ ในทางอายุ ปฏิทินปัจจุบันนั้นคุณเจนนี่น่าจะเป็นปีชวดนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่ขึ้น1ค่ำเดือน 5 ท่านผู้ชมด้วยนะครับยังเป็นปีนักษัตรเดิม อายุปัจจุบันคือ 26 ปี 8 เดือนกับ 23 วันอายุย่าง 27 นะครับลักษณะวันเกิดนะครับเป็นคนวันอังคารเนี่ยจะเป็นคนทำอะไรรวดเร็วขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายไม่กลัวใคร ตรงไปตรงมารักพวกตัดสินใจเร็วกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะครับเดือนเกิดมีดาวจันทร์กุมเนี่ย character ก็คล้ายๆกับคุณ วี บีทีเอส เลยนะครับลักษณะเหมือนจะเป็นแข็งนอกแต่ว่าอ่อนในนะครับเป็นคนขยันทำงานเก่งนะครับอัตตาไปกระทบทาสาอัตตาไปกระทบกฎกระดุมพระด้วยนะครับ โดดเด่นเรื่องงานมากนะครับด้วยเหตุที่สุภะมีหมาอุดนะครับกัมมะมี16โสรสหมามงคลและทาสีมี11ราชาโชค เรื่องศิลปะและความเป็นศิลปินก็ถือว่าดีมากเช่นเดียวกันไปดาวศุกร์ไปกระทบหมาอุดนะครับกระทบสิทธิโชคด้วยถือว่างานนี้เด่นมากๆนะครับสำหรับคุณเจนนี่ มาดูความรักคู่ครองนะครับความรักอยู่ที่ไหนใครๆก็รักเช่นเดียวกันนะครับว่าดาวศุกร์ไปกระทบสุภะดาวศุกร์ไปกระทบสิทธิโชคนะครับมั่นคงของความเป็นครอบครัวนะครับจุดที่เป็นพันธุนี้ดีเสียพอๆกันนะครับข้อดีคือพันธุเป็นศรีในทางทักษาส่วนข้อเสียคือพันธุไปกระทบมรณะแปลว่าความเสียหายนะครับคู่ครองจุดที่เป็นลาภะจุดนี้มีปัญหาไปกระทบราหูนะครับเพราะว่าลาภะนั้นไปกระทบทาสานางควิชาด้วยนะครับคู่ครอง ปัตตนินะครับคู่ครองโดยตรงเนี่ย มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับในดวงชะตาจะได้คู่มีทรัพย์เพราะปัตตนิไปกระทบโภคานะครับข้อเสียคือปัตตนิไปกระทบลาภะอาจจะมีคู่มากกว่าหนึ่งนะครับปัตตนิมีราหูเกาะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองนะครับปัตตนิไปกระทบอาสาในอังควิชาเนี่ยมีปัญหาต้องแก้ไขนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับระหว่างคุณ วี บีทีเอส และคุณเจนนี่แบล็คพิงค์นะครับ คุณ วี บีทีเอส นั้นเกิดวันเสาร์คุณเจนนี่เกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ศัตรูนะครับคู่ศัตรูหมายถึงตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับคุณ วี บีทีเอส มีดาวจันทร์กุมนะครับคุณเจนนี่ก็มีดาวจันทร์กุมเนี่ย นิสัยก็คล้ายๆกันนะครับในเดือนเกิดถือว่าคู่เคมีเลยแหละนะครับใช้ได้มั่นคงครอบครัวนั้นดีเสียพอๆทั้งสองคนนะครับมั่นคงของความเป็นคู่ค่อนข้างมีปัญหาของทั้งสองคนเช่นเดียวกันนะครับคู่ครองปัตตนินั้น คุณ วี บีทีเอส นะครับและคุณเจนนี่จะได้มีคู่มีทรัพย์ทั้งคู่นะครับทั้งสองคนอาจจะมีคู่มากกันหนึ่งนะครับและคุณเจนนี่จะมีปัญหาต้องปรับแค่เรื่องคู่ครอง ผูกติดในดวงชะตาอันนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ในดวงชะตาของคุณ วี บีทีเอส นะครับช่วงอายุ 26 ย่าง 27 เนี่ยคือประมาณสักธันวา 64 ถึงธันวา 65 ที่จะถึงนี่แหละครับเรื่องความรักเพศตรงข้าม อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตได้ไม่ยากด้วยเหตุที่ดาวศุกร์เป็นอุตสาหะในทางทักษะและดาวศุกร์นั้นไปกระทบภรรยานะครับในดวงช่วงอายุ 27 ย่าง 28 เนี่ยคือประมาณธันวา 65 ถึงธันวา 66 นะครับเรื่องความรักคู่ครองนะฮะจะมีปัญหา จะไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับด้วยปัตตนินั้นไปกระทบอุตสาหะในทางทักษะและปัตตนิไปกระทบหินะโดยเฉพาะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับในดวงชะตาคุณเจนนี่แบ็คพิงค์ช่วงอายุ 26 ย่าง 27 เนี่ยคือประมาณมกรา65 ถึงมกรา66 เนี่ยนะฮะคนรักเพศตรงข้าม ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีคนเข้ามาในชีวิตแน่ด้วยเหตุที่ปัตตนิเป็นศรีในทางทักษาแต่จะมีปัญหาช่วงอายุ 27 ย่าง 28 คือประมาณมกรา66 ถึงมกรา67 นะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเพศตรงข้ามโดยตรงนะครับเพราะปัตตนินั้นเป็นกาลกินีในปีจรนะครับและมีราหูเข้ามาเกาะปัตตนิด้วยยืนยันว่ามีปัญหาแน่ต้องปรับแก้และผ่านไปให้ได้ในช่วงนี้นะครับ ที่น่า กังวลนิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณเจนนี่นั้นเป็นดวงชะตาที่มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะครับเพราะว่า 1นะครับตนุไปกระทบพยะนะครับ2ตนุเป็นกาลกินีในพื้นดวงนะครับแล้วก็เป็นห่วงเรื่องการทำร้ายตนเองด้วยนะครับปัญหาจะเกิดช่วงอายุประมาณสัก28ย่าง29ประมาณสักประมาณ2567ถึง2568เข้าเกณฑ์อันตรายหลายจุดเลยนะครับเพราะบริวารเนี่ยเป็นสถิตที่ดาวอังคารนะครับ อายุในทางทักษะไปกระทบหินะเสียหายนะครับตนุ เป็นกาลกินีในปีจรแล้วก็ไปกระทบวินาศเนี่ยหวังว่าจะผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับแล้วก็อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ผ่านไปให้ได้นะครับ พอจะขมวดปมความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนดังนี้นะครับวันเกิดถือว่าเป็นคู่ศัตรูนั้นไม่โฉลกนะครับในทางโหราศาสตร์เดือนเกิดนั้นเคมีตรงกันมากแล้วนิยมใกล้เคียงกันนะครับ เรื่องความเสียหายของครอบครัวมั่นคงคู่และคู่ครองทั้งสองคน พอๆกันนะครับช่วงปีต้นปีเนี่ยนะฮะ2565 ถึงต้นปี 2005 ขออภัยนะจากปี 2565 ถึงต้นปี 2566 นะครับ คุณเจนนี่มีโอกาสพบคนรู้ใจนะครับส่วนคุณ VBTS มีเพศตรงข้ามเข้ามาในชีวิตได้ไม่ยากนะครับโดยเฉพาะคุณเจนนี่ในดวงชะตาหากคบหาดูใจกันจะต้องผ่านมกราคม 2567 ไปให้ได้นะครับ และให้กังวลนะครับในดวงชะตาของคุณเจนนี่นั้น ช่วงอายุ 28 ย่าง 29 เนี่ย คือประมาณ 2567 ถึง 2568 ตอนช่วงนี้ให้ระวังโรคซึมเศร้านะครับเมื่อวิเคราะห์โดยภาพรวมแล้วนะครับต้องขอบอก FC ของทั้งสองท่านและท่านผู้ชมว่าเมื่อวิเคราะห์จากดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับทั้งคู่นะครับ เหมาะที่ทั้งคู่จะเป็นได้มากสุดก็เพียงคู่จิ้นนะครับโอกาสที่จะเป็นคู่จริงนั้นค่อนข้างจะน้อยจนถึงไม่มีนะครับ และหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองท่าน ให้ท่านผู้ชม ได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหา ที่เป็นเรื่องราวของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับแล้วก็เรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์ตรวจดวงชะตาของผู้คนทุกวันก็จะทำให้ความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับคือ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 1599996 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับเบอร์นี้เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่า200 คลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ